มาครับวันนี้จะพา ท่านผู้ชมไป เก็บน้ำหวานน้ำผึ้งชันโรงกันนะครับ นี่เจ้าตัวยุ่งก็อยากไปด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับเร็วๆเลย ผมจะมีชันโรงวางไว้ตามสวนนะครับเป็นจุดๆนะครับ ส่วนมากผมจะมี สายพันธุ์ขนเงินนะครับเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่าขนเงินเป็นสายพันธุ์เล็กที่เลี้ยงง่ายครับง่ายที่สุดเลยนะ นี่ฮะตรงโคนมะม่วงมีอยู่ รังหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่รังนี้นะครับที่เราจะเก็บ เนี่ยเป็นรังนู่นครับที่อยู่ใต้ร่มไม้นะครับข้างหลัง บ้านพัก เล็กๆนะฮะข้างสวน เนี่ยฮะ สมบูรณ์มากครับรังนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ใส่เสื้อแล้วก็ ลงมือได้เลยดูความสมบูรณ์ของรังก่อนครับนี่ครับที่ฉ่ำๆติดอยู่ข้างบนนี้เป็นน้ำหวานนะครับนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นไข่ แต่ตรงข้างหน้านี้จะเป็นเกสรนะครับเกสรเราจะไม่เอานะครับ เราจะแบ่งน้ำหวานเขาสัก เศษสามส่วนหนึ่งนะครับเอาไว้ให้เขา กินด้วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกสามส่วนเราก็เก็บ มานะครับ บางคนมองว่าการเก็บน้ำหวานนะครับเป็นการ รังแกหรือเบียดเบียนสัตว์นะครับ ไม่ใช่นะครับนี่คือการจัดการรังนะครับช่วยเขาจัดการรังคือรังเขาเต็มแล้วครับดูครับ เขาไม่สามารถขยายได้แล้วถ้าเราไม่เอาน้ำหวานออกนะครับ เขาจะ เก็บน้ำหวานเต็มรังแล้วก็ไม่มีพื้นที่ไข่ครับ แล้วก็เขาจะขยาย ขยายพันธุ์ได้ ช้ามาก สุดท้ายรังเขาก็จะล่มครับ นี่ฮะเราจะเหลือไว้นิดนึงครับ อันนี้แค่รังเดียวนะครับ รังเดียว อ่าค่อยๆทำนะครับ แล้วก็รีบเลยครับตอนนี้กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับเขาเกาะเต็มเสื้อเลย นี่ครับปิดไว้เหมือนเดิม อ่า รังนี้สมบูรณ์มากครับผม วางไว้ประมาณ น่าจะ หกเจ็ด เดือนแล้วครับ แล้วเราก็มา กรองหยาบก่อนนะครับกรองหยาบ จากนั้นก็ไปกรองละเอียดอีกทีหนึ่งด้วยผ้าขาวบางครับ แต่ผมจะลองไปชั่งดูก่อนว่ารังนี้จะได้สักเท่าไหร่อันนี้ผมเก็บไว้เพื่อรับประทานเองนะครับ เนี่ยฮะ ได้ประมาณ ครึ่งกิโลครับ เพราะว่าหักน้ำหนัก ถ้วยออกแล้วประมาณขีดหนึ่งนี่นี่คือขี้ชันโรงนะครับ ที่เราได้จากการคั้นน้ำเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถนำไปเป็นยารักษาโรคได้นะครับ